เจ้าก็ได้
แพกมาสั่นเพื่อ
แม่ เจ้านางอยู่ทงไห้ทงหน้าอยู่กับทอมนี่
อืม
แม่นเจ้าได้ยินข่าวยินข่าวอันไหนบ่ว่าถ่อมแม่หอยถามเจ้าแน่เจ้าได้ยินข่าวน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเขาบ่
ก็ได้ยินอยู่แล้วเมื่อวานเมื่อก่อนก็ว่าบ้านพระครู่น้อยเพิ่นเจ็ดบุญหาอีหยังละเอียนมิ่นตาบ่เมิดบ้านเมิดเมี่ยงเพิ่นอีตายอยู่นอกอีลู่ใบนั่นน่ะ
เอ
มันก็ว่าซ้ำนั่นตัวกูจะได้ยินหยังบัปีพระครู่ประหลัดเพิ่นป้าญาติพระโยมเพิ่นเฮ็ด
อ เอามันกะแมนอยู่อันนั้นกะข้าวหนึ่งบ่อีกข้าวอันหนึ่งเจ้าบ่ได้ยินต
ข้าวหียังอีกล่ะ
ข้าวพระข้าวพระข้าวพระ
อุ้ยกูห่างบ้าเลยซุ่มพระพระเพื่อเพื่อนี่
แม่งอีหล่ะบัดนี้ข้าวพระแม่แม่
ข้าว ข้าวพระหยังอีกพระตั้งไหนเพิ่นบอกเลขถือบอกกอง
บ่บ่แม่นข้าวพระบอกเลขบอกเบอร์
พระหยังสันพัดลดความตี
บ่พระกะลดบ่ความดอก
เพิ่นตายสมบ่
บ่ได้ตาย
เพิ่นไปหยังสนะเพิ่นป่วย
บ่บ่ได้ป่วย
เพิ่นไปหยังกะละพระซื่อๆนั่นน่ะ
กับเพิ่นบ่ได้เป็นหยังล่ะก็ได้ข้าวพระบ่ซะเด
เอาพ่อมึงเสียบอกมึงก็สีลำลีลำไล่แต่พระนั่นน่ะ
เออก็แม่นพอข่อยอีหลีตะเนาะแม่ใหญ่บัดใดเออแม่นแม่
ไผ
หลวงพ่อโกยแม่แม่
โกย
เออ
โอ้คนซื้อโกยมันคือกันเมื่อตีบอีดีเลยเนาะ
เป็นหยัง
มันไปหยังละกอง
เอาข้าวหลวงพ่อโกยแม่อีพ่อโกยหลวงตาโกยนี่แม่
บวชซะบ่
บวชแล้ว
โกยบ้านใด
เอา
บ้านน้องแว้ง
โกยโกยผัวเจ้านั่นแม่
เอาบักโกยนั่นบวชจะบอก
ว้า บวชแล้วแม่จ้าบวชเป็นพระแล้ว
บวชละตี
อือ
เอาเหมือนความคืดปฏิบัติข้านั่นบัด
ว้ายเจ้ากระไดเราบ่ได้เหมือนความคืด
จากเดี๋ยวขันว่าบ่ไม่เวียกไปขี้ข้านไล่ไปบวชอยู่วัดเถอะวะ
มันเป็นน้ำเจ้านั่นน่ะไล่เพิ่นหนีนั่นน่ะ
แม่นบ่เฮ้อ
หนีแล้วเพิ่นก็เลยไปบวชตอนนี้นั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่แถวลองหมากน้อยลองบอกใหญ่พระคู่น้อยน้องปือนี่แม่
เออ
มาส่งข่าวบุญกองว่าอีพอนั่นบวชเป็นหลวงตาโกยกองก็เลยเฝ้าเอาข้าวนี่มาบอกคุณแม่กรอบนี่ล่ะ
กระสรางตกกองเอ้ยเก้าบวชสิบบวชกูกะบ่อ่อนซ่อนกูบ่สะอ่อนบ่มาบอกเด็กกูจักเทียนั่นสั่งเศร้าเถาะ
นี่ เอา
บ่บ่บ่
เพิ่นกับ เพิ่นกับบ่มาบอกเลขล่ะแต่ว่าจากหันมานี่นะ
ไปหยัง
มันหลายฟ้าหลาปีแล้ว
อืม
ความเก่าความหลังเจ้าควรสิเศร้าเขียดเศร้าขมแล้วได้แม่เจ้าควรสิรู้อภัยหายกระโทษให้เพิ่นได้แล้ว
อืม อืม
เจ้าหูบ่ว่าเฮามาอยู่กระทอมซุมื้อนี้
ไปหยัง
ใบท่อกใบหน้าเฮากับไปอยู่ท่อกสพุ่น
เอามันก็สุคนตัวบ่เป็นตาของกูได้ล่ะ
เออเท่าพี่ปอบเลยเหรอมันกระสุคนอยู่แต่มันบอกคือเจ้า
มันไปอย่างที่บอกคือกูใบของเพิ่นมันเป็นจังไหนใบของเพิ่นเป็นสามเหลี่ยมสบ
บ่เท่าหามันก็เป็นสี่เหลี่ยมนั่นล่ะเม
จักแล้วบัวบอก
คอยบ่ได้หมายความว่าจังสันโอ๊ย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 เท่าหานี่
มันกะแมนก็บอกความจริง
หมาย หมายถึงว่าเจ้าเป็นหนี้
เอา
เฮาถูกเห็นว่ามาอยู่หัวให้ป่านะเฮาถูกเฮาถูกก็ย้อนว่าเจ้าซื้อเลขมันถูกท่านี้ทวานี้
เอามึงยานกูเตียความถูกร้องกูถือเบิ้งมันออกเก่านึงกูจะพาความถูกไปถิ่มทะเลเบิ้งนี่
โอ้ยจะเป็นเจ้าสิถิ่มได้ง่ายเนาะ
นี่ถิ่มลงหนองหนาวัดก็ได้ตัวนี้
เอา เอาไปถิ่มทะเลมันดิเจ้าถูกเจ้ายากปานนั้น
กะจังว่าว่านั่นแหละ
มันถูกสมนี่มันเป็นน้ำเจ้าซื้อเลขเป็นน้ำเจ้าติดหนี้ติดสินน้ำเลขน้ำเบอร์
เอา แม่นบ่เหรอ
ให้หน้าไปอยู่ในท่อกสก็ย้อนว่าเจ้าเอาเงินไปกู้ธกสเอาเงินมาใส่หนี้เลข
มึงคือโง่
เอาบ่หูจะได้ข่อยเป็นผู้ไปใส่เขาอ่ะ
อีปอบ
นั่นล่ะแม่เอ้ย มาข่อยถามอยู่อีกจะน้อยนะแม่
อย่าสิจับเข้ามาได้นางอยู่หันก็ได้ดอก
เออข่อยอยากหูจักเนาะเออ
กันถามเรื่องนี้เรียกกูละตอดเขาตอดเขาอีห่านี่
บอกเขาว่าถามเรื่องเรียกเรื่องเบอร์ดอกมันนี่
ถามหยัง
ตะกี้เฮามีเฮามีในแม่แต่อีพออยู่น้ำนั่น
อ่ะกับมันบ่ถูกมันก็จังมีน่ะล่ะเดี๋ยวนี้มันถูกมันก็เลยบ่มี
เออกับพองวาหลักง่วว่าสัตว์เก้าตัวสิบตัว
ก็ยังตัวเดียวจอยๆมันขวมทวงเอาไปขายเสียบ่ปอบนั่นก็ได้กูตัวนั้น
อืม ควายตะกี้ก็เป็นสิบตัวเศร้าตัว
กูขายใส่ค่าเลขเหมือนเอาละ
นั่นตัวแม่เอ้ย
มา
กระท่อมหลังนี่เนี่ยเฮาข่อยก็อยู่มาแต่แต่เป็นเด็กน้อยบ่ได้แม่
แมน
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดนี่แม่ข่อยถามเจ้าแน่
โอ้ยสิเว้าความเก่าความหลังนอกกองเนาะ
เออเว้ามาเบิ่งผู้เฒ่านั้นมักเว้าความเก่า
เว้าพื้นกระตูบกระต้อมหลังนี่ก็แม่นพอมึงน่ะแต่ตัดไปตัดโคกตัดอันตัดไม้อยู่ในโคกในดงพุละ
ไม่เฮ็ดกระท่อมเนี่ย
ไม่เฮ็ดกระท่อม
เจ้าติเป็นผู้ตัดน่ะ
บ่ดี
อีพ่อติ
แม่น
ผู้ใดแบกมา
กับพ่อมึงน่ะแล้ว
เอาเจ้าเฮ็ดหยังท่าน
กูก็ย่างน้ำก้นซื่อๆ
อุ้ย เจ้าบ่ได้แบกซอยเล่าติ
ไปสิไปแบกแบกกูก็แบกทั้งไปพุ่นนี่ดอก
โอ้เอากระจ้างต่อแม่กำลังใจสำคัญที่สุด
เออก็นั่นล่ะ
เออดีแต่ละเนาะแม่เนาะ
อืม
สะหน่วยนี่ด้วยหมักใหญ่ก็ได้อาบน้ำอาบทางหดผักหดมีเป็นปีเป็นเก้าปีสี่ปีกับบ่แห่งจักเทีย
แมน
มู่เจ้าเอาแม่โคใส่กลแม่
โอ้ยมันสิมีแม่โคแม่ข้ายังเนาะสมัยตะกอน
เห็นไหนแม่
ก็เป็นว่าพ่อใหญ่โกยแล้วเป็นผู้กล
โอ
บอกโจกเหียนเหียนด้ามสันสันจึกเอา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 ซักเกินซักเกินซักบ่พอข้าวนำไหลเลือกออกตัวลูกหลาน
้ โอ้หอดตาน้ำไหลออกเลย
หอดตาน้ำไหลเศร้าซูเมอร์นี่บ่แห่งจักเทีย
โอ้เจ้ากับกลน้ำตี
บ่ กูนั่ง
เอาเจ้าเห็นหยังสัน
กูนั่งอยู่เทิงพี่แล้ว
โอ้ไม่แต่อีพอกล
กูก็เอา เอาเท่าเอาเอาเท่าเอาเอาเท่าเอาเท่าเอาเอากูว่า
ตี
มันก็มักย่องจะได้บักปอบนั่นก็ได้
เออเอากำลังใจสำคัญที่สุดคือเก่าละแม่
เออ
ว่าเป็นอย่างดอกดีคือกันนั่นละ
อืม
กอข้ากอตะไคร้กันแม่นมู่เจ้าที่ปลูกไว้แม่
พอมึงน่ะไปปลูกไปขอมันแต่มันยังสมบูรณ์พุ่น
ตี
อืม
แม่เอ้ย
อืม
ตะกี้สมัยตะกี้เกี่ยวเข่าว่ามีรถเกี่ยวเนาะ
แม่นล่ะ
มู่เจ้ามาให้มาหน้าจังสี่จุงขั้วจุงขั้วออกมาตีสี่ตีห้า
เออ
ตีสามตีสี่มันไทยบ้านเขาบ่ตื่นตีแม่
ตื่นจังไหนเขาอักเค็ดเวียกล่ะ
อัดยังไงแม่
เอาเฟี้ยงเอาขี้ตมต่ออัดบักกะโลงมันไว้เลยนะ
โอ้อัดทางไหนบ่ให้มันดังตี
อัดทางในบ่อยมันดังบิดบานจังโจกขี้ตมโจกเฟี้ยงออก
โอ
มาเฮ็ดมาอากเก็ดไต้หมอเวทใส่ตาพี่ตัวพี่เฮ็ดมัดเขามัดก้า
ติโอมากู้เขาน้ำกัน
เออลังเตรียมมัดหอดข้องูเห่าตัวใส่มัดเขาเด้อนะ
โอ
มันบ่เห็นห้ง
เออมัดข้องงูใส่พร้อมติ
เอ้ยมันบ่เห็นหง
โอ
มัดเศร้าไปเศร้ามาผลตะดุกลา
้ มูเจ้ากับมันตะละเนาะ
มันเฮ็ดเวียกผู้เฒ่าสมัยตะกอน
เออ
คืดอยู่ดอกคืดอยู่บนกูบ่คืด
เออ ตี
คืด
แม่
อืม
กะตาหมากเจ้ามันขาดแล้วได้แม่ขอยเลี้ยวไปนั่น
กูก็ว่าอยู่
กะตาหน่วยนี่คืองามแต่แม่ผู้ใดเป็นผู้สารแม่
พอมึงล่ะแต่บักโกยเนี่ยโอ้ยจัดพ่อใหญ่โกยน่ะล่ะอัน
โอ้หลวงพ่อโกย
สาร หลวงพ่อโกยน่ะแล้วสร้างคือหยังนี่ตัว
ตี
เออบ้านพระคู่น้อยนี่บ้านต้องปลือนี่พระสิสู่พ่อมึงได้
โอ้แม่
อืม
มันย่ามเจ้าบ่มีแห้ง
อืมแต่คือป่วย
มันย่ามเจ้าป่วยเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
เออ
ผู้ใดจัดยาให้เจ้าแม่
โอ้ยกับพ่อใหญ่โกยนั่นล่ะเป็นผู้จัดไว้กู
โอ้ผู้ใดเป็นผู้ต้มข้าวสู่เช้ากินแม่
เท่าพ่อใหญ่โกยนั่นล่ะเอ้ยกูบ่ได้หนึ่งเขาจักเทีย
เอาเจ้าบ่หนึ่งติ
บ่
เอาเจ้าคือบ่หนึ่ง
มันมีผู้หนึ่งอยู่นี่แล้ว
โอ้อยู่น้ำกันบ่เจ้าเถียงกันบ่แม่
พี่ เอามันก็ธรรมดาปากกับลิ้นซ่อนกับบวงกับถ้วยมันก็ฟัดกันแน่ธรรมดาละล่ะ
ย่ามหลับย่ามนอนย่ามหนาวหนาวผู้ใดห่มผ้าเจ้าแม่
กูแห่งนอนดินเนาะ
เออ
เด็กเด็กกูกะยันผ้าห่มออก
เออ
แล้วก็เอาผ้าห่มละโปกเอิกไงกู
ย่านเป็นหวัดเป็นไข้
ย่านเป็นบัดเป็นไอเด็กเด็กก็ไปลุกไปปิดพัดลมมันหนาวละตัวนอนเด็กกองไอ้เกาะกอยไอ้กอบเพราะว่า
โอ้เว้ากันดี
เว้ากันดี
เอาแม่
หืม
บัดย่ามเจ้าปวดขาผู้ใดบีบขาเจ้าแม่
เขาพ่อยี่โกยนั่นละ
ตี
นั่นจะกระรับค่าตีนมันนั่นละ
เออเขานวดให้ตี
เหยียบพร้อมพูนแล้ว
อืมเอาแม่
เออ
บัดย่ามหนาวหนาวอยู่ทงอยู่ทาบ่มีผ้าห่มผู้ใดนอนกอดเจ้าแม่
เอา วัดได้เฮ้ย
เออเอา เอากะทิเป็นอีหยังกว่ากระสวเบิ่งซื่อๆเนาะ อยู่ทงหน้านิทานเฮาเนี่ยมาอยู่ทงหน้า
ตี
เออ
โอ้ยเนาะ
สมมติว่าไม่มีวัดตะเนาะ
เออเนี่ยไปน้องน้ำผุนเนาะจะเนาะ
เออ
โอ้ยแกเป็นพ่อใหญ่กวยน่ะแล้วกองเอ้ย
โอ้ โอ้ตะกี้เจ้ากินข้าวน้ำกันกินแซ่บบ่
กินแสบปลาแดกขี้ลาโจกออกจากไหหัวพักเทียมหัวพักบัวหัวเจียงไข่มากัดโป๊ะกัดแสบบีบักนาวหวดกัดแสบลาเอ้ยอยู่น้ำกันสองคน่เฮ้อ
อื ม แม เจ้าหูบ่ว่าเจ้าจอย
กูก็คืดอยู่นี่ละ
เจ้าหูบ่ว่าเจ้ากินข้าวบ่ได้
แมนอยู่ละ
เจ้าหูบ่ว่าเจ้าเฮ็ดเวียกผู้เดียว
หนากองเอ้ย
เจ้าหูบ่ว่าเจ้าลาเจ้าเมีย
เมื่อยอีหลีเบาพื้นความเมื่อย
เจ้าหูบ่ว่าเจ้าคิดฮอดไผ
ฮะ
เจ้าคิด เจ้าหูบ่ซุมื้อซุวันนี่เจ้าเฮ็ดซุมื้อซุวันนี่เจ้าเฮ็ดใส่ข่อยเจ้ากินบ่ได้นอนบ่หลับนี่เจ้าคิดฮอดไผแม่
คิดหอดต่อพ่อเงี้ยโกยแล้วกองเอ้ย
คิดฮอดแห้งบ
โอ่้ยกูบ่อยากสิเว้าอยากพันลาหน้าดอกคือถอดจำไหนมันแน่นหัวใจก็ยื
โอ
ปากก็บ่ได้ทั้งเทียนกูไปเห็นไส้บักโจกจับจือเรืออยู่โอ้ยโกยเอ้ยนานมาแท้นะโกย
้ โอ้
ไปอยู่ไสน้อโกยเอ้ย
เอาละแม่เอ้ย หัวอกกันเป็นแม่ห่างนางใหม่มันเป็นจังได
ถูกหลาย
เว้าสู่บนกวางเว้าสู่พญแม่ใหญ่บ้านเฮาฟังเบิ่งดูแม่
ยายชาลาเท้า คือเทนเท้าคือเทนเทีย เวียเคยงานซอยสร้างนั้นผัวแก้วบ่ลาวาง เนี่ย ถึงสิปายาห่างก็ถือว่าธรรมันดานเนี่ยผัวคืนมา กันดีใจเร่งขยันทำสวย สวยเหลือเกินเข้านี่ผัวนี้บ่คงตามลูกสาวเป็นกำพานโสดเป็นนาเวทานา เนี่ยบ่แม่นเป็นกำพาสัมพันธุกอามจนเนี่ยย้อนว่าตนมันดานั้นแล่นตายแต่น้ำปีสิ้นบ่มีก็เลยลมตกตมเอ้ยนั่นเปลี่ยนน้ำ
สู้ๆเด้อแม่เด้
โอ้
อ
ยบ่มีความซิมเบาขะนึงเท่าเจ้าภูมิพวมเนี่ยโยมเมตสมบูรณ์ เข้าสวนเขาพันคืดหอดหัวโพนถือกว่าโบราณไข่ ไฟไม่แนวหน้าดอนจังเห็นผมหนูน้อย น้ำท่วมหูจิน้อยจังเห็นโตของจีลอยากแท้น้อ การที่เป็นแม่ห่างพ่อปันสร้างนั่นเก็บ
มันอุกมันอังมันอยากปนันติแม่
เพิ่งสิหู บัดย่ามศูนย์กะว่าแต่เจ้าของละกอง
อืม
บ่ว่าฟังหยังบ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโตคือความผู้เฒ่าโบราณเพราะว่าความโมโหนี่พาโตตกตังอีดีนั่นล่ะ
เออ
บัดถ้าคือทอดได้แล้วจะโง่โค้งเอาหา
เออ
มันคือบ่มาเนาะโกยเอ้ย
บ่ทันมาดอกแม่เอ้ยเว้าสู่กวางฟังอีกเบิ่งแม่
พอยักอายกะงอนกล แนวบันแก่นั้นพวมปาน งูปัญหาของความทุกข์ดอกหวนหนอยู่คือบ้าน ข่าวว่าผัวของผ่านเป็นหลวงตาลูกเว้าต่อ พ่อเฒ่าเอ้ย
อดเอาทนเอาแม่เอ้ย บุญกองสิไปเว้าไปว่าสินำไปนำเอิ้นให้ดอกแม่อีพ่อกระได
โอ้ยคือหัวละ
อดเอาแม่
โอ้ยแล้วคงอุกอังพอจังหันเข้าดอกวาด เนี่ย นี่ละน้อเพิ่นว่าหนูกัดผ่านจังหูค่าของคุณแมวลูกเขียนเอวย้ำใดขะนึงหอดพ่อแม่บาดไปลูกน้อยจังหวนพ่ออีแม่ คือต่อญาติพี่น้องบ้านพระคู่น้อยนี้เพิ่นกะบ่หัวซานพอ ปันมาสามตัวได้เฮาอ่อนเล่มกลาง
บ่ต้องคิดหลายดอกแม่เอ้ย
ตาจึงฟังจังได้ทั่ว หูบ่นัวจังได้หนวกงวกหาผัวบ่พบพรพ่ออยากเอิ้นว่าตาวคืน ว่าแล้วให้สา
อดเอาเด้อแม่
จ้าตัวลูก สาวตน ว่านางเอ้ยแม่ของทนเนาะบ่ไหวนั่นทอใหญ่เจ้ายวงกั
บุญกองไปนำไปเอื้อนไปบอกให้ได้แดกแม่
น ขานคืนเป็นแม่ห่างต่อไปคงหมดบ่อนเนี่ยขานกีตอดพ่อเจ้าอยากตายทิมกะท้อกัน ที่ปากันครั้งนี้นานเป็นย้อนว่านำความฝันดอกกองเอ้ยการพระนั้นกินใจจึงไล่พวงไอ้นี่เว้น เนี่ย บอกแม่นเว้นหรือกำสางอันใดเลยเจ้าพ่อไง ว่าตัวเก่งน้อ สักใส่จึงยอมให้บ่ยอมให้รู้อาภัย คันแม่นเมนั่นบ่ได้ พ่อเจ้ากล่าวกลับคืนมา บอกว่าตายเป็นผีแม่นบ่มีเจ้ายามฝื
ปันนั่นติแม่
น ใช่แม่นแม่คิดฮอดพ่ออะไรกวางเอ
คิดฮอดก็อดเอานั่นตัวบ่เคยได้ยินเพลงมนต์แค้นเขาว่าติ
อ ข้ามาจังใดล่ะ
จังใดจังใด อายกะฮักเจ้าเด้อถึงแม้นฮักเฮาต้องเจอคำว่าจบก่อนพบเส้นชัย
เอ้ยคนขี้กูลูกหลา
เขาว่านี่แม่
เขาว่าบ่ล่ะมันคือร้องเพลงปอบกูดีแต่กอง
ขอยันเจ้าให้สนอกเมียเอ
โอ้ ยตึงคืนของกันสิ้นสูงเนื้อฝืนกฎเกณฑ์กันเสียพาฟังแม่เด้อลูกลางให้ไปเอิ้นยีพ่อเฮา
โอ้บัดนี้เสบุญกวางไปเอิ้นอีพอ
กูยอมเหมือดสู่แนวละกวางเอ้ย
ให้ไปบอกว่าจะไหนล่ะเมีย
บอกว่าแม่เจ็มเจ้านั่นคือทอดเหลือลาย เรื่องที่มันกายมารู้อภัยหมดสิ้น บอกไล่สินลาผืนผ่านลาเสขานั้นคงตาวถึงฐานะสิบ่กล่าวถึงจนให้ พอยัง
บุญกองสิไปเอิ้นสิไปนำให้ดอกเม
เมียสิบ่ให้พังนั้นผิดพลาดอีกหนสอง คอยประคองผัวเพียงบ่เสียงเว้นเย็นเศร้า หากว่าเราบ่พาเลนมัดเปิดสิบ่เกี่ยวมา เที่ยวใส่แม่บ่ยานน้ำเสียนสิคอยย่อง แม่สิขอยกย่องเทินตูดปานพระอินทร์ลูกคำเอ้ย
บ่ยากดอกเมบุญกองสิไปน้ำเอิญน้ำเบาน้ำจาให้เองดอกเม
ขานได้ยินคำจาดาบิดาให้ยิงเป่า
เออ
ถึงว่าหากว่าเล่าสิกินเหล้า แม่นเหมือนเมา แม่สิบ่จมคือจังเมียบ้านพระคู่น้อยนี่ลูกคำเอ้ย
บ่จมอีหลีติแม่
แม่สิบ่ด่าแล้วแม่ได้ยินแต่เฮียนข้างเคียงกันผัวเป็ดเวียกกลับมาซาเนี่ยเมามาได้ด่ากันปังปังแป้งแป้ง
เออ
บัดนี้แม่สิบ่จม
โอ้ยสมาดีแท้แม่
แม่สิบ่เว้า
เออ
แม่สิบ่ปาก
โอ้ยดีคักแม่เอ้ย
ลาคำเอ้ยกลมปันใดกันขิงเขี้ยวนั้นเกินย่องว่ารถหวาน เพียงว่าพ่อเจ้านั้นนั่นกับเต้าบ้านนั่นลาเพศพมมันจัน ก็เป็นอันพ่อใจแม่เคียงเด้อจอมให้ขอแนวเข้าปานไปลำพันนั่นบอกเรื่องเพียงสีเหลืองออกแล้วพาเล่าคงเป็นเต้ามา เนี่ยเห็นใจแม่ทอนลูกลาบ่แม่นแม่นั่นเปลงเอา เฝ้าตามใจมันดาเป่งน้ำตาออกมาพร้อมอย่างให้จอมมองสาวทอนางเอ้ยเฝ้าจากน้อง
สิไปเฝ้าไปเฝ้ามาดอกแม่
เป็นกำพอยเนื้อคู่เพียงหัวสวนดี แม่ก็เว้าได้เพียงสำนีสิเว้าต่อหูคอตัน ขันบ่เห็นผัวเพียงบอกว่าตายบ่มีฟื้
ปาดปานนันติแม่
น คำเอ้ยลูกคำเตือนแต่เขากี
เป็นไดแม่
ขันมันดาเอ้ยนั่นได้ซื้อ
นั่นตัว
โอ้ยคงบ่เสียพอเจ้าไปเทแม่นทอใหญ่ ใบใบทะลุกลา
เออขอยสิไปเอื้อนให้ดอก
โอ้ยนี่ละแม่ยายเอวังขวัญพักไปบ่อนใหญ่กอบขนิ่งผัว ยาเฝ้าหัวขวหลานท่านผู้ฟังตั้งไข่ ผีป่าพ่วมเสียวให้กวางดีนั้นย่อเยินโยมเมพระผู้น้อยน้องเปื่อยฟังแล้วบ่เหลือบทืนมีแต่ใดแล้วกันได้ ประมาณนั้น ว่าข้าหลายนั้นลันดือศาสตร์ทาง นั่นเด้อ